พาดหัวข่าววันนี้ ด่วนข่าวดี ข่าวนี้ชัดเจน เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางลงทะเบียนอย่างไร รู้ได้อย่างไรว่าได้เงินแน่ จะได้รับเงิน 3,000 บาท กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มที่หลายคนรอคอยจวนเจียนใกล้จ่ายได้เต็มทีแล้ว แต่หลายคนยังสงสัยไม่เข้าใจ และอยากรู้ความชัดเจนให้มากกว่านี้ว่า พวกเขาต้องลงทะเบียนกลุ่มเปราะบางหรือไม่มีเงื่อนไขการจ่ายเงินอย่างไร ทีมข่าวช่อง 3 ออนไลน์ สอบถามรายละเอียดของเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางไปยัง นางสาวสลานพัฒน์ อนุมัติราชกิจ รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.ซึ่งได้รายละเอียดอันน่าสนใจดังต่อไปนี้ ใครคือกลุ่มเปราะบาง เด็กแรกเกิด 1.45 ล้านคน กลุ่มผู้สูงอายุ 9.66 ล้านคน กลุ่มผู้พิการ 2.02 ล้านคน อย่างไรก็ดี รวมแล้วประมาณ 13 ล้านคน ได้เงินเท่าไหร่ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้พิการ จะได้รับเงินเดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน คือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม เพื่อบรรเทาผลกระทบจากโรคโควิด -19 โดยเงินงวดแรกจะโอนให้ในวันที่ 1 มิถุนายน ทั้งนี้เงินงวดแรกที่จะได้รับในวันที่ 1 มิถุนายน จะเป็นเงินงวดเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนรวมกัน 2,000 บาท ส่วนอีก 1,000 บาทที่เหลือจะได้รับงวดเดือนกรกฎาคมครับ ขณะที่นางสาวสลานพัฒน์ รองปลัดพม.กล่าวในกรณีเดียวกันนี้ว่า หากไม่สามารถจ่ายเงินได้ทันภายในเดือนมิถุนายนทางกระทรวงการคลัง ก็อาจจะจ่ายครั้งเดียว 3,000 ในเดือนกรกฎาคมก็เป็นได้ กลุ่มเปราะบางที่จะได้เงิน 3,000 บาทต้องลงทะเบียนหรือไม่ นางสาวสลานพัฒน์รองปลัดพม.ยืนยันว่าไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด เพราะทางพม.มีรายชื่อของกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มอยู่แล้ว ซึ่งทางพม.ได้จ่ายเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เบี้ยความพิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงมีชื่อสกุลและเลขบัญชีของคนเหล่านี้อยู่แล้ว จึงสามารถโอนได้ทันทีหลังจากกระบวนการ ขั้นตอนต่างๆมีความพร้อม กลุ่มเปราะบางจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันได้เงิน นางสาวสลันพัฒน์รองปลัดพม.ระบุว่า ประชาชนในกลุ่มเปราะบาง ที่จะได้เงินเยียวยา 3,000 บาทนั้น พวกเขาจะมีรายชื่ออยู่ในพม.ซึ่งที่ผ่านมาพวกเขาจะได้รับเงินอุดหนุนหรือเบี้ยต่างๆอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งนี้จะบ่งบอกแก่พวกเขาได้ว่า คุณมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทหรือไม่ ได้เงินจากมาตรการอื่นแล้ว เช่นเราไม่ทิ้งกัน เยียวยาเกษตรกร จะได้เงินมาตรการนี้หรือไม่ นางสาวสราญพัฒน์รองปลัดพม.กล่าวกับทีมข่าวว่า มีแนวโน้มค่อนข้างสูงว่าผู้ที่ได้รับเงินจากมาตรการอื่นๆแล้ว จะไม่ได้เงินจากมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางอีก เนื่องจากเงินจำนวนนี้ที่นำมาจ่ายกลุ่มเปราะบางเป็นเงินที่มาจากพรก.เงินกู้เหมือนกันกับมาตรการอื่นๆครับ
ขอขอบคุณแหล่งข่าวช่อง 3 ออนไลน์ หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ครับ